อะไรอยู่ในถุง โอเคไม่สงสัยก็ได้ถ้าไม่ถามปุ๊บมันหันมาจ้องหน้าเรา
กระสอบ
แล้วเธออยู่ไหนอ่ะ
เดินออกมาแล้วมันกดเปิดแผนที่ได้นะ
อ๋อ
เธอไปไหนเนี่ย
เพราะว่า ดูว่า
เราอยู่หลังเธอ เธอไปไหน <laughs> เราอยู่หลังเธอ กดแผนที่อ่ะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เธอลองสู้ไปนะ
ฮะ เอ้ย เดี๋ยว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 อยู่ไหนอยู่ไหนแล้ว
เฮ้ยวิ่งแล้ว ยิงมันยิงมันยิงมันยิงหัวมัน จะวิ่งหนีทำไมเรายิงหัวมัน
มันใกล้ไปหรือเปล่า อยู่ไหน เอ
โอ้ยโอ้ยคว่ำเลย
้ย เดี๋ยว
<laughs> อย่าหนีสิมาสู้มันดิ มันตืบได้เวลาล้มเนี่ยตืบได้เธอมาลองตืบเร็ว
อันนี้ล้มแล้วเหรอแปลว่ามันตายใช่ไหมเอาไม่ตาย
ยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นไม่ต้องวิ่ง
ตืบได้ก็ยังไม่ตายสิ
เฮ้ย
เอา ยิงมันยิงหัวแล้วมันจะเข้าไปต่อยได้อะ
อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยมันวิ่ง
โอ้ย เนี่ยเข้ามาต่อยดิเข้ามาต่อยดิเนี่ยอย่างเงี้ยนี่เนี่ย
อย่างนี้โอเค เฮ้ยมันอุ้ย
ตืบมันตืบมันตืบมัน
เธอต่อยมาทางเราทำไมเนี่ย
ตืบมันเอาตายเลย
<laughs>
ถอยเร็วถอยเร็วถอยเร็วเธอถอยโอ้ย
สวัสดี ถอยไปไหนเอ้ย เดี๋ยวแล้วเธออยู่ไหนอะ
ถอยไปดิ ถอยไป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 
แล้วถอยแล้ว
เข้าประตูไปเข้าประตูหนีหนีหนีตรงนี้ต้องหนี
ไหนประตูไหนประตูไหนประตู เฮ้ยไอ้นี่มันเหมือนตัวนั่นใน Silent Hill เลยอะไอ้ตัวที่พีระมิดอะ
มันเหมือนตรงไหนเนี่ย เห็นเปล่าเธอพูดมากเนี่ยโดนเห็นเลย
อุ้ยไอ้ไป
มันได้ยินเธอเนี่ยแหละ
เรากลับไปทางเดิมได้ไหมมันเยอะไปอะ
<laughs>
อ้ายเธอไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจะปกป้องเธอเองเฮ้ย
จ้ะ
ลงเฮ้ย อีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ย
เฮ้ยตัวค้อนมาเธอวิ่งเธอวิ่งวิ่งเธอวิ่ง
เฮ้ย ทำไมมันชอบพูดกับเราจัง ไม่ได้
เดี๋ยวโดนทุบวิ่งเร็ว วิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งหลบไอ้ตัวค้อนก่อน
เฮ้ยเธอ
เธอวิ่งสวนออกมาได้ไหมเนี่ยชิบเป่งละทางตัน
มันไม่น่าได้อ่ะ มันเยอะไปอ่ะเอ้
วิ่งสวนออกมาวิ่งสวนออกมา
ย วิ่งแล้ว
โอ้ยวิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลย
โอ้ย เราจะตาย
จ้าจ้าวิ่งออกไปวิ่งออกไป เข้าบ้านขวาเนี่ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา มาตามเราอาหารมาตามเรา
โอเคเธอเอ้ย
ดูแผนที่ดิดูแผนที่ เธอไปไหนเนี่ย
เหมือนจะเข้าผิดยังไงก็ไม่รู้ไป
เธอถ้าทางจะผิดทางนะ
เอ้ ยจับเลย อ้าว
นั่นไง เธอไปไหน
ผิดทางอ่ะ
อย่าเพิ่งช่วยก่อน โอ้ สเปรย์ทันพอดี เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าไปในบ้าน
บ้านไหนบ้าน
เข้าไปในบ้าน
เธอ เธออยู่ไหน
เธอไปไหนเนี่ย เอ้า เธอ
เธอ เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
วิ่งมาหาเราดิ ตัวกรรม
บ้านไอ้บ้านเนี้ยนะ
เธอดูแผนที่ดิ
แล้ว มันโผล่มา ไม่เอาออกไป
เธอล่อไว้แล้วกัน ดูท่าทางทำอย่างนั้นจะมีประโยชน์มากกว่า
เธอ แล้ว
ล่อไปล่อไป
รออะไร ไม่รอได้ไหม
เธอลงมาก็ได้นะ ลงมาโดดลงมาโดดลงมา
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดทางไหนเดี๋ยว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 
เอากำ
ออกไป
ลงมาลงมา มันโดดได้ เออเรามันจะมีปุ่มให้กดโดดอ่ะ งั้นแหละ
แล้วเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
หนีมาหนีมาหนีมา
ให้เวลาหายใจแป๊บ
เธอได้กดเปิดแผนที่ไปไหมเนี่ย
เปิดไว้แต่มันบางทีมันดู
จากก็ดูสิว่าเราวิ่งไปทางไหนอ่ะ เห็นเราวิ่งไปทางไหนก็วิ่งตามมันทางนั้นแหละ
เฮ้ยเธอมันมีไอ้นี่ด้วยโอ๊ย
มีอะไรอ่ะ เก็บของไปเลย เก็บไปเลย เก็บเลย ไม่ต้องรอเรา มันมาแล้วเธอขวาเธอ
ฮะ ขวาเหรอเฮ้ยเยอะไป
หนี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  หนีทางเดิมที่เป่ง เอามาเอามาเอามา
ทำไมเธอได้กระสุนเยอะจัง
ก็เราวิ่งเก็บไง ในขณะที่เธอวิ่งหนี <laughs> ไปขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสองเร็ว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 
ข้างบนข้างบน
ขึ้นมาขึ้นมาเธอวิ่งมา
ไอ้
เอา
ไอ้บ้าโอ้ย
เธอระวังระวังคอน
เฮ้ย หลบแป๊บ
เธอวิ่งไปไหนเนี่ย เอื้อ วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปข้างบนวิ่งไปบน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้ว
เธอวิ่งมา มาทางเรามาทางเรามาทางเรา
เราจะตาย
โดดมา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  มียาให้เก็บอ่ะเธอเก็บยาไปก่อน
อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อะไรโอ้ย เธอโดดข้ามไปตรงรถไปเธอโดดข้ามไปตรงรถ
ไปแล้ว
อย่า
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ย
เอา
เป่ง
เอ้ย
ออกไป เธอไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจะปกป้องเธอเอง ทำไมอ้าวเดี๋ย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 ว ไอ้บ้าเดี๋ยวอุ้ย เธอไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจะปกป้องเธอเอง
มาแล้วมาแล้วเฮลิคอปเตอร์มาแล้วโอ้ยข้างหลัง
มันเยอะไปไหม อ้าวเฮ้ย
รอดพอดี